สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษในลักษณะที่มีคำถามที่ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาราศีใดนะคะที่มีเกณฑ์จะร่ำรวยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะมีดวงดาวใหญ่ๆนะคะที่โคจรย้ายราศีหลายดวงนะคะส่งผลนะคะต่อทุกๆ สิบสอง ลัคนาราศีเลยค่ะ แต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทุกๆราศีนะคะจะมีความดีและมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปนะคะไม่เหมือนกันนะคะบางท่านก็อาจจะดีในเรื่องของการเงินบางท่านก็อาจจะดีในเรื่องของการงานบางท่านก็อาจจะดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามนะคะในปี หกสิบห้า นี้นะคะอะไรทุกอย่างก็จะดีกว่าปี หกสิบสี่ อย่างแน่นอนเลยนะคะและในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมค่ะซึ่งมองดูแล้วนะคะชาวลัคนาราศีกุมค่ะจะโดดเด่นมากที่สุดนะคะและก็มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะ ลัคนาราศีกุมนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะจะได้มีความแม่นยำและก็ใกล้เคียงมากกว่าค่ะส่วนท่านใดนะคะที่ไม่ทราบว่าท่านเกิดที่เวลาอะไรนะคะก็ดูในลักษณะของราศีก็คือท่านที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีกุมค่ะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะมีดวงดาวที่เปลี่ยนแปลงมากมายดังนั้นนะคะชีวิตของท่านก็ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะจุดแรกเลยนะคะก็คือจุดที่เป็นตัวตนของท่านเองค่ะชาวลัคนาราศีกุมนะคะมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำตัวค่ะในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นี้นะคะดาวพระราหูนะคะจะโคจรย้ายจากภพพันธุมาเข้าภพสหัชชะและได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นี้นะคะไปจนถึงเดือนตุลาคมปี หกหก เลยค่ะตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนะคะชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะมีสังคมใหม่ๆมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะ เดินทางบ่อยขึ้นหรือมีเกณฑ์การติดต่อเป็นนายหน้าตัวแทนประกันอะไรทำนองนี้นะคะก็จะส่งผลดีสำหรับท่านมากๆในเมื่อดาวพระราหูนี้นะคะโคจรมาได้ตำแหน่งเทวีโชค เมื่อปีที่แล้วนะคะดาวพระราหูค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งนิจ ตำแหน่งนิดหมายถึงว่าอ่อนแรงนะคะตกจากตำแหน่งหรือไม่มีพละกำลังแต่เมื่อดาวพระราหูนะคะโคจรมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะได้ตำแหน่งเทวีโชคตัวท่านเองนะคะถ้าทำงานนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะได้รับความนิยมชมชอบของคนในสังคมของคนในจำนวนหมู่มากนั่นเองค่ะหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นดารานักแสดงนะคะ ประชาชนก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนี่คือลักษณะของดาวพระราหูที่โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะ ในเรื่องที่สำคัญอันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องการเงินค่ะจะเห็นได้ว่านะคะเมื่อปีหกสี่ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะทับที่ลัคนาของท่านและก็มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังวิปริตอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นค่ะ การเงินของท่านเมื่อปีหกสี่นั้นนะคะก็มีความไม่แน่นอนค่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวน่าจะได้แล้วมี เงินมาแล้วก็เบิกไม่ได้อะไรทำนองนี้นะคะแต่หลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนปีหกสี่มาจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนปีหกห้าดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็มาทับที่ลัคนาของท่านและเดินไปตามจังหวะจักรโคนของเขาแล้วแสดงว่าหลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนปีหกสี่เป็นต้นมานะคะการเงินของท่านก็ยังโคจรไปได้ดีแสดงว่าการเงินก็เริ่มเข้ามาแล้วก็ดีกว่าปีหกสี่ก่อนหน้านั้นเป็นอย่างมากเลยค่ะแต่ในปีหกสิบห้านี้นะคะหลังจากวันที่แปดเมษายนค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเขาก็จะเข้าเรือนของเขาเขาจะเข้าบ้านของเขาหรือตามหลักของวิชาโหราศาสตร์ก็คือเขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะสิบสองปีค่ะดาวดวงนี้ถึงจะมาตรงตำแหน่งนี้หนึ่งครั้งนะคะดังนั้นค่ะตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีหกห้านี้นะคะไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกค่ะหนึ่งปีเต็มๆเลยนะคะที่การเงินของท่านนะคะจะพรั่งพลูเข้ามาค่ะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะการเงินตรงจุดนี้นะคะก็คือหมายจากการกระทำของท่านเองท่านอาจจะได้จากการงานของท่านท่านอาจจะได้จากธุรกิจของท่านแต่เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงการเงินอย่างเดียวค่ะเขาหมายถึงนะคะพบโชคลาภของท่านด้วย ในเมื่อนะคะ ดาวพระพฤหัสหมายถึงโชคลาภโคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายถึงว่าในหนึ่งปีเต็มๆนี้นะคะท่านก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภโชคลาภในเรื่องของการเงินก็หมายถึงว่านะคะการเงินที่ได้มาอย่างไม่ได้ลงทุนการเงินได้เข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยนะคะหรือการเงินที่เข้ามาโดยการที่ท่านลงทุนไม่มากแต่ท่านได้กำไร มากๆก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะในลักษณะเช่นนี้ก็คือท่านไม่เหนื่อยเลยนะคะและท่านก็จะได้การเงินเข้ามาดังนั้นค่ะในปีหกสิบห้านี้นะคะไม่ว่าการเงินที่ได้จากความเหน็ดเหนื่อยของท่านหรือการเงินที่เข้ามาแบบเป็นโชคลาภของท่านโดยที่ท่านไม่ต้องเหนื่อยเป็นสองเด้งเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะเราก็มาดูตรงจุดนี้อีกหนึ่งจุดนะคะคือภพปัตตนิค่ะภพปัตตนินี้ก็หมายถึงนะคะคู่ครองคนรักเพศตรงกันข้ามหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านไปมี connection ด้วยนะคะเขามีดาวประจำเรือนของเขาก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์นะคะกับดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรกันก็แสดงว่านะคะในปีหกสิบห้านี้นะคะท่านอาจจะมีนะคะคู่ครองคนรักของท่านมีหุ้นส่วนของท่านหรืออาจจะเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านไปมี connection ด้วยนะคะอาจจะส่งเสริมนะคะในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ในเรื่องของโชคลาภนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และเราก็จะมาดูดาวอีกดวงหนึ่งเลยนะคะก็คือดาวมฤตยูค่ะ ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะคะเขาก็จะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพ พันธุของท่านก็แสดงว่านะคะในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะบางท่านนะคะอาจจะซื้อบ้านใหม่อาจจะซื้อรถใหม่อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ใหม่ก็เป็นไปได้นะคะและดาวดวงนี้นะคะเขาก็จะเดิน โคจรวิปริตบ้างนะคะหลังจาก วันที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้านี้นะคะแล้วก็ไปจนถึงเดือนมีนาคมก็จะย้อนกลับมาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งและดาวดวงนี้นะคะจะอยู่ตรงนี้ถึงเจ็ดปีเลยค่ะแสดงว่านะคะท่านมีช่วงระยะเวลาถึงเจ็ดปีเลยนะคะที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านเรื่องของรถและก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะและเมื่อดาวดวงนี้นะคะโคจรมาอยู่ในภพพันธุก็จะส่งผลไปถึงเรื่องการงานของท่าน ก็แน่นอนอีกเช่นเดียวกันนะคะการงานของท่านจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ท่านไม่คาดคิดก็เป็นไปได้นะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอ่องานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆหรือบางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและงานตรงนี้นะคะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีงานที่ท่านไม่คุ้นเคยมาก่อนเปลี่ยนพลิกโฉมของการงานเลยก็เป็นไปได้ค่ะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวของท่านนะคะการงานตรงจุดนี้นะคะอาจจะเอาเทคโนโลยีเข้ามานะคะและท่านก็อาจจะมีการผลิตอะไรบางอย่างออกไปที่ไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นไปได้เพราะดาวดวงนี้นะคะจะเปลี่ยนโฉมจากสิ่งเก่าๆไปหาสิ่งใหม่ๆเสมอๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะในปีหกสิบห้านะคะไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ของท่านเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่อยู่อาศัยรวมไปถึงการงานของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะเราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะดาวดวงนี้นะคะเขาเข้ามาตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามแล้วนะคะและอยู่ตรงนี้ไปจนถึงประมาณต้นปีหกสิบหกค่ะตลอดระยะเวลาสองปีครึ่งตรงนี้นะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีที่ทางนะคะที่รกร้างบ้างเปล่าที่ทางที่คนไม่ค่อยสนใจที่ทางที่คนไม่ค่อยมองเห็นอาจจะอยู่ในป่าในดอยในที่รกร้างว่างเปล่าหรือบางท่านนะคะอาจจะมีที่ทางตรงนั้นนะคะคนเอาขยะไปทิ้งมากมายเลยนะคะเป็นที่ที่คนไม่สนใจนะคะ ตรงจุดนี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะทำเงินให้ท่านในช่วงปีหกห้านี้ก็เป็นไปได้นะคะอย่าลืมนะคะในภพโชคลาภของท่านก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะโชคลาภในเรื่องของที่ดินที่รกร้างว่างเปล่าและสามารถทำเงินให้ท่านก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีตึกนะคะที่รกร้างเก่าแล้วโทรมแล้วนะคะที่ผ่านมาท่านไม่ได้สนใจนะคะก็สามารถนะคะทำตรงนี้ให้เป็นเงินก็เป็นไปได้นะคะหรือท่านใดนะคะถ้ามีสิ่งของอะไรที่เป็นของเก่าๆของที่ท่านละเลยเห็นของที่ท่านมองไม่เห็นคุณค่าของมันนะคะสามารถเอามาทำให้เป็นเงินนะคะให้เป็นผลประโยชน์หรือมาเป็นโชคลาภให้ท่านได้เช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็ลองลองดูนะคะเอาคำพยากรณ์ของจิรานี้ไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้การพยากรณ์นะคะจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าดาวพระพฤหัสของดวงเดิมของท่านให้คุณหรือให้โทษกับท่านเช่นไรนะคะและดาวพระราหูดาวมฤตยูและดาวพระเสาร์ก็เช่นเดียวกันค่ะในดวงเดิมของท่านนั้นนะคะอยู่ในภพที่ส่งเสริมท่านในทางที่ดีหรือส่งเสริมท่านในทางที่ ให้โทษนะคะก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะท่านผู้ชมต้องเข้าใจในลักษณะที่ว่าลัคนาราศีกุมดวงของทุกๆท่านนะคะไม่เหมือนกันค่ะอยู่ที่พื้นดวงเดิมอยู่ที่บุญวาสนาของท่านนะคะจะเป็นเช่นไรด้วยนะคะบางท่านอาจจะตำหนิว่าเอ๊ะทำไมล่ะพยากรณ์ไปแล้วทำไมไม่เห็นมันรวยเลยไม่เห็นได้งานทำอย่างที่บอกเลย อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมดวงของท่านผู้ชมแต่ละท่านไม่เหมือนกันค่ะและการพยากรณ์นะคะเป็นแค่นามธรรมนะคะจิรามาพยากรณ์เพื่อให้ท่านทราบแนวทางในอนาคตว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรดีเราก็รีบๆทำเลยนะคะอะไรไม่ดีเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงท่านผู้ชมก็ต้องเอามาปรับกับชีวิตของท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะและต้องลงมือกระทำด้วยนะคะการเงินทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าการงานการเงินเรื่องบ้านเรื่องรถจะเข้ามาหาท่านได้อย่างไรถ้าท่านไม่ลงมือทำนะคะคำพยากรณ์จะเป็นจริงก็อยู่ที่ท่านผู้ชมจะต้องลงมือกระทำด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกทุกท่านเลยนะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะการงานเข้ามาอย่างมั่นคงการเงินก็ไหลเข้ามาอย่างพรั่งพรูนะคะรวมถึงนะคะ นึกอยากจะได้บ้านก็ได้บ้านนึกอยากจะได้รถก็ได้รถนะคะขอให้ร่ำรวยทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบในคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ